สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็จะเข้าอ่าจะพามาดูห้องคอมพิวเตอร์นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์นะครับบรรยากาศ ห้องคอมพิวเตอร์ก็จะเงียบเหงานิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าเรียนออนไลน์นะครับ ให้เด็ก เรียนอยู่บ้านนะครับ ครูก็สอนอยู่นี่นะครับ สอนอยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการสอนเนี่ยผมก็จะมีไมค์นี่ครับ มีไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับส่วนตัวนะครับโน้ตบุ๊กส่วนตัว นะครับในการที่จะ ไลฟ์สดโดยใช้ Google Meet ใช้พวก Zoom นะครับเวลาสั่งงานก็จะใช้ Google Classroom นะครับ บางทีก็ on hand on อะไรบ้างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ บรรยากาศ นี่ครับห้องคอม โอเคครับผม